โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนเราโพสเสร็จที่เรียบร้อยแล้วมา เราจะมาดูว่ารอบเมืองเราจะขายได้เท่าไหร่ รถ2คัน อีกคันหนึ่งเป็นซีวิกอะมันเก็บได้น้อย เราจะเอามารวมกันคันนี้ก่อน นี่เลย3คันของผมอะ เอานะ เอาแครอทออกมาก่อน แล้วก็จะเก็บรถ เลย แล้วก็จะไปดูว่า เราทำรอบเมืองมา5ชั่วโมง ได้เงินเท่าไหร่กับเมือง ATK นี่รถผมนะเนี่ย เห็นไหม140 โล 100 โลคันหนึ่งเท่ากับ240เราจะดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ รอบเมือง ATK 5 ชั่วโมง ไปเลย ตอนนี้ผมก็ได้โผล่รวมไว้แบบในคันนี้หมดแล้วอะ แล้วก็ไปขายตรงนี้เลย ใครจะมาว่าวะขี่เข้าตรงเนี้ย ดูเงินในบัญชี 91 บาทนะ เอาไป เอ้ย 94 บาท เอาไปเก็บเลย จะได้รู้เลยว่ามันได้เท่าไหร่อ่ะ รอบเมือง 5 ชั่วโมง รอบหนึ่ง มันนานตรงเลี้ยงหมูด้วย นี่เลย ตอนนี้เงินในบัญชีในตัวผมไม่มีแล้วนะ ดูนะ ผมจะไปขายเลย อะไรจานข้าวกูเก็บไปในนี้นี่หว่า คุณครับ รอบเมืองรอบหนึ่งได้เท่าไหร่ กับเมือง ATK เชี่ย โคตรลิด น่าจะฟาร์มเต็มที่4ชั่วโมงนะ 5 ชั่วโมงนี้ที่ผมแบบ ยืนมือยืนอะไรไปเข้าห้องน้ำด้วย เราเอารถไปเก็บออกก่อน เดี๋ยวเขาดาว ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ 66,000 รอบเมืองรอบหนึ่งได้ 66,000 ประมาณ4 ชั่วโมงกว่า 66,000 คุ้มอยู่ โย่ 66,000 เป็นไง
วางซ้ายมันก็ไม่แปลกอะไรกับใครไม่ต่างกับคนที่ขาด